อ่ะสวัสดีครับจากนั้นต่อนะครับมวยไทยเจ็ดสีวันนี้เลื่อนมาวันเสาร์นะครับจากวันอาทิตย์เลื่อนมาวันเสาร์นะครับเลื่อนมาวันนี้แหละบ่ายสองครึ่งนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นะสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเปิดหัวคู่แรกเป็นมวยรอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบห้าสายสี่ต้องบอกว่าเท่าที่ผ่านมานะแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะ เท่าที่ผมดูจากรายชื่อนะมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบห้า เที่ยวเนี้ย ตัวเด่นๆตัวเก่งๆตัวเต็งๆเนี่ยอยู่สายนี้ทั้งหมดเลยนะ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวตามกันแล้วกันตัวแรกเลยไม่ต้องคิดอะไรมากยอดกันช้างนครศรี ยอดกันช้างนครศรีนะครับ นะตัวนี้เป็นมวยที่พี่ช้างรักมากรักเหมือนลูกเลย รักมากที่สุดในบรรดานักมวยของช้างนครศรีทั้งหมดตัวนี้รักมากที่สุด นะรักมากที่สุด เตะเข่าแข็งแรงตัวเต็งด้วยมีโอกาสได้ถึงรอบลึกๆอ่ะผมมั่นใจว่ายอดกันถึงรอบลึกๆแน่นอนนะครับเตะเข่าแข็งแรงนะครับหนักแรงบูสู้ทางด้านของยอดกันช้างนครศรีเผลอๆดีไม่ดีเนี่ยผมว่าวันนี้ นับน็อกด้วย เหนือกว่าทุกอย่างนะคงไม่เหมือนกับอัศดีคงไม่เหมือนกับหลายๆคนที่ผ่านมานะ นะคงไม่เหมือนกับเงาอีทีหรือว่าเงาเพชรหรือว่าอะไรนั่นแหละคงไม่เหมือนนี่ก็เป็นตัวเต็งอีกตัวหนึ่งของมวยรอบปูนเสือครั้งนี้แล้ววันนี้ผมว่านับน็อกด้วยเปิดมาราคาแพงมากราคาแรงมากแล้วขึ้นไปไม่รู้ว่าจะราคาอะไรต่อยกับซุปเปอร์บอลต่อพิทักษ์ชัยได้ตั๋วมา จากยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะครับได้ตั๋วจากยอดเหล็กแหลมมานะครับสายเนี้ยแข็งที่สุดแล้วนะครับสายนี้แข็งที่สุดทางด้านของซุปเปอร์บอลต่อพิทักษ์ชัยเคยต่อยที่รังสิต นะ ซุปเปอร์บอลสอแสงชัยเคยต่อยกับเพชรจัดสรรเคยต่อยธีรพัฒน์เคยต่อยแววลูกรักเคยต่อยโซมะ ตัวนี้รูปร่างดีมาก นะรูปร่างดีมากทางด้านของซุปเปอร์บอลรูปร่างดีมากอยู่ที่ต่อพิทักษ์ชัยอยู่ที่ค่ายของยอดเหล็กแหลมนะแชมป์ตัวที่ผ่านมานั่นแหละ อ่าเพียงแต่ว่าโดนไม่ค่อยได้ คางกระจกขาก็โดนไม่ได้ขาโดนไม่ได้คางโดนไม่ได้เผลอๆดีไม่ดีผมว่าวันนี้โดนน็อก คู่แรกของมวยไทยเจ็ดสียอดกันช้างนครศรีราคาอะไรก็ลากมาหมด นะราคาอะไรก็ลากมาได้หมดนะครับแล้วก็วุฒิเดช วุฒิเดชนะครับ ต่อยกับตัวสำรองโซลิต้าหรือว่า อ่าชื่อเดิมอะไรนะยอดเพชรเอก เพชรพันวษา ก็โคต้า ของรองแชมป์ ใช่ไหมอนันตชัย ลานาวัตไซอยู่ที่ลานาวัตไซนะครับ เป็นตัวสำรอง นะเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นก็เป็นตัวสำรองเอาขึ้นมาแทนเดโชชัยแล้วเพชรพยัคฆ์ประชามาเกินทำน้ำหนักไม่ได้เขาเลยไปเอาทางด้านของโซริต้าหรือว่ายอดเพชรเอกเพชรพันวษา เขาบอกว่าที่ภาคใต้เป็นจอมพลิกล็อกเลย เป็นรองและพลิกชนะทุกทีวันนี้เจอกับทางด้านของวุฒิเดชสอเดชดำรงผมว่าไม่น่ารอด ผมว่าไม่น่ารอดนะครับ วุฒิเดชสอเดชดำรงมันชุดเดียวกับเดชยฤทธิ์หน้าตาดีหน้าตาหล่อนะครับกระดูกการผ่านมวยยังไม่เท่าไหร่ นะแต่วันนี้ ดูว่าเหนือกว่านะครับดูว่าเหนือกว่านะครับจังหวะเตะเข่านะครับจังหวะเตะเข่านะครับอ่ามาตรฐานข้อค่ายมันได้ด้วยนะครับตัวที่สองวุฒิเดชนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สามลุงเพชรกับทางด้านของเวนัมคู่นี้ได้เสีย ลุงเพชรแชมป์มวยรอบปูนเสือหายไปแล้วกลับมาใหม่มาอยู่ที่สอสันติวัฒน์มวยขวาวุธครบ มวยขวาวุธครบนะครับหนักแรงประสบการณ์สูงด้วยนะอยู่ที่เดียวกับตะลุมพุกนะตะลุมพุกที่ชนะไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาตะลุมพุกต่อยดีมากๆนะครับ กลับมาได้หลายไฟแล้วเก่าเกมกระดูกดีในวัยสามสิบสองปี จังหวะฝีมือนะครับดังมาก่อน คืนช่องเจ็ดสีอีกทีหนึ่งคืนไปที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีอีกทีหนึ่ง หลังจากที่กลับมาได้หลายไฟแล้วก่อนหน้านี้ไปต่อยที่ต่างจังหวัดมาบ้างไปต่อยนู่นต่อยนี่มาหลายไฟวันนี้กับช่องเจ็ดสีอีกทีหนึ่งต่อยกับทางด้านของเวนัมซึ่งเป็นดาวโรด ฟอร์มสด เวนัมขาประจำช่องเจ็ดสี ขาประจำช่องเจ็ดสีอยู่แล้วครับเด็กบ้านใหญ่นะครับรุ่นน้องกระดูกการผ่านมวยเป็นรองนะครับเวนัมก็คือประตักมงคลปากบางค้าข้าวสิ้นบีมวยไทยนั่นแหละ เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมดีเวนัมต้นต้นจะจับแต่ปลายมีแกว่งนะครับเวนัมมันจะได้ร่างกาย นะเวนัมมันจะได้ร่างกายนะครับจะได้ร่างกายลุงเพชรได้เก๋าได้คนละอย่างดีคนละแบบคู่นี้ได้เสียเวนัมต้นต้นจัดแต่รุ่นปลายนะครับรุ่นปลายผมไปลุงเพชร ผมไปที่ทางด้านลุงเพชรและส่วนคู่เอกซุปเปอร์เล็ก ป้องกันแชมป์กับสมิงเดชอีกทีหนึ่ง อยากจะได้รายละเอียดทั้งหมดของคู่นี้เดี๋ยวตามมาในช่วงของไลฟ์สดนะครับผมไปที่ทางด้านของสมิงเดชคราวที่แล้วผมมองไม่แพ้แต่ว่าราคามันน่ากลัวเหลือเกิน ผมมองไม่แพ้แต่ราคามันน่ากลัวเหลือเกินเสมอกันด้วยคะแนน สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเก้า แล้วก็ สี่สิบแปดต่อสี่สิบเก้า สามเสียงสามหนุ่มสามมุมต่อยกันใหม่อีกทีหนึ่งต้นต้นสมิงเดชไปก่อน คราวที่แล้วเนี่ยแพ้บรรยากาศแพ้ราคา ลากมาที่ทางด้านของซุปเปอร์เล็กตอนปลายยกสี่แล้วก็ยกห้าหมดยกเนี่ยซุปเปอร์เล็กเป็นต่อ สิบห้าหนึ่ง กรรมการชูเสมอคะแนนออกมาเสมอสามเสียง นะต่างคนต่างมีของอะของนี่กัดกันเลย ของนี่กัดกันเลยนะ อ่าวันนี้ต่อยกันใหม่อีกทีผมว่าสมิงเดชไปก่อนผมชอบสมิงเดชนะครับโชค